มองมุมนี้เหมือนแม็กเวลกำลังจุ๊บเหมียวชาร์กเลยนะคะเนี่ย สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะนั่งรถรางไปหาแมวกันนะทุกคนทำไมต้องนั่งรถรางไปหาแมว ก็เพราะว่าแมวตัวนี้เป็นแมวที่กำลังดังมากๆนะคะ และนี่คือโฉมหน้าของแมวที่เราจะนั่งรถรางไปหานั่นเอง มันชื่อว่าแม็กเวลแมวแม็กเวลคือแมวอะไรแมวใคร บอกก่อนเลยนะคะว่าแมวแม็กเวลเนี่ยเป็นแมวที่กำลังโด่งดังมากๆ ในโลกอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะทำไมถึงโด่งดัง พี่นิวก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้เพียงแต่ว่าเขาใช้เจ้าแมวตัวนี้นะคะ เป็นมีมต่างๆนะในโลกอินเทอร์เน็ต คือมันเป็นแมวที่ดังมากอะ่ะใครรู้จักบ้าง ถ้ารู้จักก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เอาแหละเดี๋ยวเราจะนั่งรถรางไปหามันดีกว่านะคะ ขอรถรางคันแรกเลยแล้วกันนะคะ นี่กดไปเลยจ้าแล้วคันนี้รถรางมันก็จะออกมานะคะ แล้วเราก็ขึ้นไปนั่งแบบนี้ แล้วเราก็กดเริ่มต้นไปเลยจ้า ก็เหมือนกับว่าเราค่อยๆนั่งรถรางนะคะ ขึ้นไปหาแมวแม็กเวลนั่นเองนะ สามารถเพิ่ม speed ความเร็วได้นะ แต่ว่าตอนนี้พี่นิวยังไม่กล้าเพิ่ม speed ความเร็วนะ เพราะกลัวว่ารถรางมันจะตกซะก่อน เรามาลุ้นกันดีกว่านะคะว่าเราจะนั่งรถรางไปหาแมวแม็กเวลได้หรือเปล่านะคะ ถึงทางโค้งถึงทางโค้งฟาบนี่ทางโค้งก็ไม่หวั่นภาวนาว่าอย่าให้เราตกรางก็พอ เราต้องไปหาแมวแม็กเวลให้ได้ ตอนนี้นะคะรถรางค่อยๆไป ขอเพิ่มความเร็วหน่อยนี่ สามารถกดเพิ่มความเร็วได้นะคะโดยการกดลูกศรชี้ไปข้างหน้านั่นเองกันทุกคนนะ ถึงทางโค้งถึงทางโค้งว้าวยังได้อยู่ อุ๊ย มีแมวแม็กเวลมาด้วยตรงนี้นะเฮ้ยแมวแม็กเวลมันนั่งอยู่กลางอากาศด้วยอะจะบอกว่าทางโค้งเยอะมากๆเลยนะคะ ภาวนาว่าอย่าให้รถตกราง ไม่งั้นแล้วก็เราต้องไปเริ่มใหม่เลยเนี่ยอ้าวจะบอกว่าคนที่นั่งมากับพี่นิวนะคะหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ตอนแรกยังมีคนนั่งมาด้วยเลยเขาหายไปแล้วอะเดี๋ยวขอขยายดูก่อนนะอีกไกลไหมพี่นิวว่ามันก็เหมือนจะใกล้ถึงแล้วนะคะอีกประมาณ1 ชั่วโมงได้ไม่ใช่เฮ้ยรู้สึกว่าทางข้างหน้าเรานั้นนะคะรางมันคดเคี้ยวมากเลยทุกคนเอ้าเดี๋ยวนะแป๊บนึงจะบอกว่าเอ้าชนเพื่อนแล้วชนเพื่อนแล้วหนึ่งเดี๋ยวขยายให้ดูนะจะเห็นว่าตรงนี้นะคะมันจะเป็นรางแบบว่าคดเคี้ยวเลี้ยวรถไปเลยนะคะโอ้โหคือแบบว่าโค้งมากเรามาลุ้นแล้วก็ภาวนากันนะทุกคนนะว่าอย่าให้รถรางมันตกก็พออุ้ยเจอแมว4 ตัวนะคะนี่ลอยอยู่กลางอากาศจะบอกว่าแม็กเวลมีเพื่อนเหรอเนี่ยตอนแรกนึกว่ามีแมวแม็กเวลแค่ตัวเดียวนะแต่ปรากฏว่าแม็กเวลมีเพื่อนมาด้วยนะคะและตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะอุ้ยใกล้ถึงหรือยังอะทุกคนอุ้ยจะบอกว่าอีกไกลน่าดูเลยนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่ารถรางพี่นิวรถรางพี่นิวล้อมันไม่ได้แล้วโอ้ทุกคนยังไงยังไงลุ้นมากตอนนี้รู้สึกว่ารถรางเรามันไม่อยู่ในรางแล้วนะคะยังไงล่ะครับเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังไปได้ต่อนะเรามาสวดมนต์ภาวนากันดีกว่านะคะว่ามันจะตกลงไปหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดมันตกลงไปพี่นิวต้องไปเริ่มใหม่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังไปได้ต่อนะคะแล้วก็มาลุ้นกันดีกว่านะคะทุกคน ว้าวทุกค นโอ้โห oh my god และแล้วเราก็ตกจนได้ แล้วยังไงแล้วก็ต้องมาเริ่มใหม่เหรอเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้ขึ้นไปนั่งเป็นชั่วโมงปรากฏว่าตกซะงั้นทำไงดีล่ะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวนะมันมี game pass ด้วยนะมาดู game pass กันถ้าเกิดเราซื้อพรมวิเศษเนี่ยเราสามารถบินขึ้นไปหาแมวแม็กเวลได้เลยนะคะแต่ว่าต้องจ่าย500 Robux แล้วก็มี jetpack ด้วยนะคะจะบอกว่าแต่ละอันนี่คือแพงๆทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องซื้อ game pass ดีกว่าอย่าบอกนะว่าต้องมานั่งรถรางใหม่อีกเนี่ย ช่วยด้วยช่วยคอยด้วย เอาดีๆดิโอ้ทุกคนแล้วเราก็มีเพื่อนนั่งมาด้วยนะคะนี่ใส่หูฟังแมวมาด้วยนะเหมาะกับการที่จะมานั่งรถรางอ้าวเดี๋ยวนะพอทักปุ๊บเพื่อนหายตัวปั๊บเลยนะคะแม็กเวลว้าว เฮ้ยทุกคนจะบอกว่ายังไงเนี่ยเอาเดี๋ยวนะตอนนี้รถรางหมุนนะคะหมุนเป็นรถบัมเลยนะคะแม็กเวลช่วยด้วยแม็กเวลโอ้โหยังนั่งไม่ถึงไหนเลยนะทุกคนตกรางซะแล้วไปกันใหม่นะทุกคนเราจะไม่ยอมแพ้เราจะต้องขึ้นไปหาแมวแม็กเวลให้ได้ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ด้านหลังเรานั้นรถรางเพื่อนเรามาแรงมากเลยนะคะโอ้โหจะมาชนกันนะเพื่อนโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน รถรางเพื่อนตกลงไปแล้วว่า และเราก็ตกเหมือนกันจ้าโอเคสู่ขิดเรียบร้อยจากการที่ส่องขึ้นไปด้านบนแล้วนั้นแมวแม็กเวลคือตัวใหญ่มากเลยทุกคนอย่าบอกนะว่าเธอขึ้นไปได้แล้วว่าเพราะว่าเพื่อนเราคนนี้ได้ถ้วยรางวัลมาแล้วนะคะโว้สุดยอดเลยอะเรามาลุ้นกันครั้งสุดท้ายดีกว่านะคะว่าครั้งนี้เราจะไปหาแมวแม็กเวลได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าอยากนั่งรถรางไปหาแมวแม็กเวลมากเลยนะคะนั่นดูสิมันน่ารักขนาดนั้นน่ะใครๆก็อยากขึ้นไปหาเฮ้ยทุกคนจะบอกว่าครั้งนี้เราอาจจะมีสิทธิ์นั่งรถรางไปถึงแมวแม็กเวลได้นะทุกคนเพราะว่าเรานั่งมาไกลมากเลยอะเดี๋ยวนะดูเหมือนกับว่าด้านหน้าเรานั้นเราเจอเพื่อนเพื่อนขอร้องขอร้องเพื่อนเพื่อนขอร้องโอ้โหเพื่อนนั่งมาด้วยโอ้โห รถรางเราเกือบตกเลยเนี่ยเฮ้ยนายฉลาดมากเลยอะที่นายมานั่งรถรางเราอะขอนั่งหน่อยนะพอดีว่ารถรางฉันตกลงไปแล้วโอเคเพื่อนขึ้นมานั่งก็ได้แต่ว่านายทำตัวเบาๆนะเฮ้ยทุกคนจะบอกว่าเราใกล้ตัวแมวแม็กเวลมากขึ้นแล้วนะคะเนี่ยโอ้โหแสดงว่าครั้งนี้เราอาจจะนั่งรถรางถึงตัวแมวแม็กเวลก็ได้ยูฮูยูฮูภาวนาว่าอย่าให้รถรางมันตกนะอย่าตกนะรถรางนะแต่เดี๋ยวก่อนรู้สึกว่าทางข้างหน้าเรานั้นเหมือนกับว่าเราต้องผ่านอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะมันดูแบบแปลกๆอ่ะดูเป็นสนามหญ้านะคะแต่เราก็ผ่านได้ใช่ไหมอะไรอ่ะมีอะไรขวางหน้าเฮ้ยเอ้า หยุดเฉยเลยคืออะไรอะฮะจุด save หรออุ้ยจะบอกว่าอันนี้คือจุด save นะคะแล้วยังไงอะเราต้องนั่งไปต่อเหรอแม็กเวลบอกว่าแกมันครึ่งทางแล้วโอเคแม็กเวลแสดงว่ามันครึ่งทางแล้วใช่ไหม ยังต้องไปอีกเหรออ่ะไปกันอ่ะเพื่อนจะไปด้วยกันเหรออ่ะไปด้วยกันก็ไปจะว่าไปมันก็อีกไกลเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนมันครึ่งทางตรงไหนเนี่ยแม็กเวลรู้สึกว่าตอนนี้เราใกล้แมวแม็กเวลมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะเราจะถึงเส้นชัยไหมก็ต้องมาลุ้นกันเพราะว่าตอนนี้ยังมีโอกาสที่รถรางเราจะตกลงไปนะทุกคนนะเพิ่งสังเกตว่าแขนเพื่อนเรานี่คือไม่เท่ากันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยนายแขนนายเป็นไรอะทำไมไม่เท่ากันอะเฮ้ยจะบอกว่าตอนนี้ใกล้ถึงแล้วทุกคนมันใกล้เป็นความจริงแล้วที่เราจะนั่งรถรางไปถึงแมวแม็กเวลดีใจไหมเพื่อนเพื่อนดีใจหรือเปล่าแต่ดูจากหน้าตาเพื่อนแล้วนี่ก็ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะเฮ้ยใกล้ถึงแล้วจริงๆด้วยทุกคนถ้าเกิดแบบนี้เอาแหละเดี๋ยวเรานะคะจะนั่งรถรางเข้าไปในปากของแมวแม็กเวลโอ้โหถึงแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ยว่าจะนั่งรถรางมาถึงจนได้เนี่ยระยะทางยาวไกลมากนั่งมาเป็นชั่วโมงเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วปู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 ว้าว เราผ่านตัวแมวแม็กเวลมาได้แล้วว่ะแล้วรู้สึกว่าข้างหน้าเรานั้นเราเจอเส้นชัยแล้วนะคะวู้ฮู้ ว้าวเย้ ในที่สุดเราก็นั่งมาถึงแล้วเดี๋ยวขอ save ก่อนขอ save ก่อนมันมีจุด save ด้วยนะคะหุยและนี่คือถ้วยรางวัลหยิบยังไงเฮ้ยได้มาแล้วนะถ้วยรางวัลโอ้โห สุดยอดเลยถ้วยรางวัลสวยมากในที่สุดเราก็นั่งมาหาแม็กเวลได้แล้วนะคะแล้วก็นี่เลยมันก็จะมีเป็นบันไดหอได้แบบนี้แล้วแมวแม็กเวลก็บอกว่ายินดีด้วยคุณชนะแล้วอันนี้คืออะไรอย่าบอกนะว่านี่คือลูกๆของนายเหรอนี่นายมีลูกเหรอเนี่ยฮะแมวแม็กเวลแล้วทุกคนต่อไปเดี๋ยวพี่นิวนะจะเอาเหมียวชาร์กนะคะมาใส่ใน map รถรางนะทุกคนนะมาดูกันว่าถ้าเกิดเรานั่งรถรางไปหาเหมียวชาร์กซึ่งเป็นแมวของพี่นิวเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะตอนนี้เราก็ทำการขยายตัวเหมียวชาร์กให้เป็นแมวตัวใหญ่ก่อนนะคะทำไมมันตัวดูแบนขนาดนี้แล้วเนี่ยตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการขยายตัวเหมียวชาร์กให้กลายเป็นแมวยักษ์ตัวใหญ่นะคะเพื่อที่จะได้มาอยู่ตรงรถรางนั่นเองนี่เลยนี่ขึ้นมาขึ้นมาแบบนี้แหละโอ้โหดูดีเลยทุกคนเดี๋ยวขอเอาแมวแม็กเวลออกมาด้วยนะคะนี่เอาออกมาข้างๆเหมียวชาร์กแบบนี้นะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้แม็กเวลตัวเล็กแล้วก็ต้องทำการขยายแม็กเวลให้ตัวใหญ่นะคะอุ๊ยมองมุมนี้เหมือนแม็กเวลกำลังจุ๊บเหมียวชาร์กเลยนะคะเนี่ยถ้าเกิดมองมุมนี้ก็เหมือนว่าแม็กเวลกำลังหันตูดให้เหมียวชาร์กนะคะงั้นเราเอาแม็กเวลไว้ด้านหลังเหมียวชาร์กดีกว่านะดูดิโอ้โหเหมือนนั่งคอเคลียร์กันเลยนะคะเนี่ยเอาละตอนนี้นะคะเราก็เอาเหมียวชาร์กแล้วก็แม็กเวลออกมาคู่กันใน map รถรางแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมานั่งรถรางดีกว่าและตอนนี้นะคะพี่นิวก็กดเล่นแล้วนะจะเห็นว่าแม็กเวลนะคะนั่งอยู่ข้างๆเหมียวชาร์กเอาแหละเดี๋ยวเราลองมานั่งรถรางดีกว่าโดยการกระโดดขึ้นไปบนรถรางนะคะนี่เลยมาดูกันว่ามันสามารถวิ่งได้จริงไหมเฮ้ยวิ่งได้ทุกคนวิ่งได้จริงนะคะนี่แล้วก็สามารถแบบว่าเพิ่มความไวได้นะคะอันนี้พี่นิวก็เพิ่มความไวสูงสุดเลยแต่จะบอกว่ากว่าเราจะนั่งไปถึงเนี่ยคงใช้เวลาประมาณ8ปีนะคะเพราะฉะนั้นเรามาขี่พรมพิเศษกันดีกว่านะคะมันเป็นแบบที่เราสร้างเองอะ่ะเราจะทำอะไรก็ได้นะคะนี่เราก็ขี่พรมนะคะขึ้นไปหาเหมียวชาร์กแล้วก็แมวแม็กเวลเลยจ้า <laughs> ไม่ต้องง้อเลยนะคะนี่เลยไม่ต้องนั่งรถรางให้เมื่อยเพราะว่ามันเป็นแบบที่เราสร้างเองนั่นเองฟึบอ่ะฟึบเอ้ยสามารถเหยียบบนตัวแมวแม็กเวลด้วยนะคะเนี่ยเอ้ยดูสิจะบอกว่าเหมียวชาร์กมีแฟนแล้วนะคะเนี่ยเอาละค่ะทุกคนวันนี้นะพี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดใครอยากมานั่งรถรางหาเจ้าแมวแม็กเวลนะคะก็ลองมานั่งดูกันได้นะมันเป็นแมวมีมที่น่ารักมากๆเลยนะคะดูสิเหมาะสมกับเหมียวชาร์กยิ่งนักวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆเดี๋ยวเราลองขึ้นไปยืนบนตัวเหมียวชาร์กสิอุ้ยเอ้าเดี๋ยวปรากฏว่าพอเราเข้ามาในตัวเหมียวชาร์กอ้าวเข้ามาไม่ได้เอาตกไปอีก